Kiss like this, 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 this. Kiss like this, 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 this. Kiss like this, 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 kiss like this.
เคยเห็นคำศัพท์ธรรมดาธรรมดา แต่ฟังเราไม่เข้าใจไหมครับ Homophones Homophones คืออะไรฮะ มันคือคำที่เสียงเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันอย่างสิ้นเชิง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาเข้าสู่รายการ Native Speaker รายการสอนภาษาอังกฤษที่ชิวๆง่ายๆ ใช้ได้จริง สัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับคำที่เสียงเหมือนกัน ซึ่งเป็นคำทั่วๆไปในภาษาอังกฤษ แต่ฟังแล้วงงบางทีไม่เข้าใจทำไมเป็นอย่างนี้ Homophone ครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันว่ามันคืออะไร และวิธีแก้ปัญหาเนี้ยแก้อย่างไรตามผมมาครับ คำศัพท์ที่เบสิกที่สุดแต่มีถึง สาม ความหมาย เพราะสะกดต่างกัน สาม แบบคือคำว่า to T O T O O และ T W O อ่านว่า to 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 T O คืออะไรครับ T O เป็นคำเชื่อม เวลาผมจะพูดว่า I'm going to the hospital นะฮะเป็นคำเชื่อมเหมือนกับแบบว่าจะไปที่ไหน T O O คือแปลว่าด้วย เช่น I want it, I wanna eat that too. Let me drink that too. นะครับแปลว่าด้วย T W O แปลว่าสองทราบกันอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงอ่ะว่าเวลาสมมุติคนพูดว่า to เนี่ยเขาหมายถึง to แบบไหนสะกดอย่างไร ผมจะมาเฉลยคำตอบให้ท้ายคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นหยิบปากกาและกระดาษขึ้นมาและดูจนจบคลิปนี้คำต่อไปที่พบเห็นกันบ่อยเนี่ยคือคำว่า plain P L A N E P L A I N อ่านว่า plain เหมือนกัน ความหมายของ P L A N E plain เนี่ยคือแปลว่าที่ราบนะ หรือจะแปลว่าเครื่องบินก็ได้ แต่ P L A I N เนี่ยแปลว่าเรียบง่าย plain um this cheesecake is plain อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งคำนะครับ คือคำว่า ดอกไม้ สมมุติผมพูดกับคุณว่า That girl is as beautiful as a French flower. Flower สะกดแบบนี้หรือแบบนี้ อันนี้ flour แป้ง อันนี้ flower ดอกไม้ ถ้าคนที่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษจริงๆ อาจจะเลือกคำนี้ก็ได้ เขาสวยเหมือนแป้ง ซึ่งมันไม่ make sense ถูกไหมครับ flower and flower พูดเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันเหลือเกินนะฮะคำว่า hear ล่ะ hear ที่แปลว่า ได้ยิน หรือ here H E A R here ที่แปลว่าที่นี่ here กับ here พูดเหมือนกันเลยครับ แต่ความหมายก็คนละเรื่องกันถูกไหมฮะ I can hear you speak. I am here right now. Where are you? เนี่ย นี่คือ homophone ของความ basic basic ซึ่งเราพบกันบ่อยในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่ไม่ได้มีความซับซ้อน ไม่ได้มีความ complex แต่คุณต้องแยกให้ออก อ่ะ เดี๋ยวมาดูคำศัพท์เซตต่อไปกันดีกว่าครับคำว่า waste นะครับ waste waste W A I S T และ W A S T E waste waste ออกเสียงเหมือนกันเลย แล้วมันแปลว่าอะไรล่ะฮะ How big is your waist? คุณคิดว่าผมพูดถึงคำไหน ต้องเป็นคำนี้นะครับ waist W A I S T แปลว่า เอว waist How big is your waist หมายถึงคำคำนี้ไม่ได้ เพราะคำคำนี้แปลว่าของเสีย อะไรที่เราไม่ต้องการขยะ เป็นต้นนะครับ แล้วคำว่า piece ล่ะ อ่า P E A S E piece คำนี้นะครับ กับ P I E C E ก็ piece เหมือนกัน piece นี้แปลว่า สงบ ความสงบ กับ piece นี้แปลว่าชิ้น piece สงบใช้อย่างไร เช่น I wish there were peace in the Middle East right now นะครับ พูดเกี่ยวกับสงครามที่เกิดขึ้นอยู่ ผมอยากให้มีความสงบ I want a piece of that chocolate cake ก็ต้องเป็นคำนี้อยู่แล้ว แต่ออกเสียงเหมือนกันเลยนะฮะ homophones แล้วคำว่า your ล่ะ your Y O U R Can you pass me your phone? อ่า แต่ Y O U comma R E นะฮะ your your อันนี้ก็ your เหมือนกัน อันนี้คือย่อมาจาก you are you are you're handsome ต้องใช้คำนี้ แต่ pass me your phone ต้องใช้คำนี้ your กับ your และสุดท้าย bye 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 เพลงใครครับ bye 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 NSYNC ฮะ สมัยก่อน B Y bye B Y E ก็ bye B U Y ก็ buy อุ้ย buy เยอะแยะไปหมดเลย แต่ความหมายไม่เหมือนกันนะครับ B U Y ซื้อ B Y E ลาก่อนนะฮะ เป็นการล่ำลา B Y แปลว่าผ่านไปผ่านมา bye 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 คุณต้องแยกคำพวกนี้ให้ออก แยกอย่างไร มาเฉลยกันเลยดีกว่าครับ วิธีที่จะเข้าใจ homophone ก็คือการ learn English from the context คุณต้องเข้าใจ context อย่ามองคำศัพท์แค่คำคำเดียวเวลาคนเขาพูดกัน คุณต้อง get the whole picture เข้าใจไหมฮะ สมมติผมคุยกับคุณอยู่ คุณจะมาแปลผมเนี่ยคำต่อคำเนี่ยมันไม่ได้ ผมพูดให้จบก่อนรอสักหนึ่งประโยคสองประโยคพูดให้จบ แล้วคุณมาตีความหมายรวมเขาเรียกว่า learn from the context นะครับ แบบนี้คุณจะไม่งง สมมุติผมพูดกับคุณว่า We have been eating dinner for two hours. It's time to say goodbye. It's time to say goodbye. คุณว่าผมใช้ buy อะไรล่ะ มันจะเป็น buy ซื้อของได้ไหม มันก็ไม่ make sense ถูกไหมครับ ถ้าเกิดคุณเข้าใจว่าผมพูดว่าเนี่ยเรานั่งกินข้าวกันอยู่นานแล้ว มันถึงเวลาต้องล่ำลา คุณก็จะรู้ว่ามันคือ B Y E นี่แหละฮะ คือการ get the whole picture learn from the context นะครับ และสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนอีกก็คือ ทุกคำที่ผมพูดมาในวันนี้สังเกตดูมันเป็นคำที่ไม่ยาก เป็นคำเบสิกพื้นฐานที่เราส่วนมากเรียนตั้งแต่ประถมนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้จัก vocabulary พวกนี้เนี่ย และเข้าใจความหมายของมันเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราแยกได้เวลามี homophone พวกนี้เกิดขึ้นในบทสนทนาจะได้ไม่งงนะครับ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจ context เกี่ยวกับ homophones ในวันนี้ อยากให้นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ เพราะมันเกิดขึ้นบ่อยในการสนทนาภาษาอังกฤษนะครับ สัปดาห์หน้าผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนอีก แน่นอนว่ามีคอนเทนต์ดีๆ แต่ก่อนอื่น อย่าลืม subscribe ให้กับช่อง Tidbit Learning นะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ผมลาไปก่อน
Kiss like this, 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 this,
สวัสดีครับ
this, this. Kiss like this, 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 this. Kiss like this, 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 kiss like this.